เอาแล้วเอาแล้วตะกาบเอาแล้วตะกาบเอาแล้ว ขาสั่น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  เนี่ยมาแล้ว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 ตะกาบตะกาบเซียนกาบเซียนกาบโคราชครับ เอาดึงแหแล้วดึงแหแล้วดึงแหแล้ว เอายังไงตรงนี้จะเอายังไง
เอานี่รอบกระโหเลย
รอโหเลยเนาะ
รอบกระโหเลย ไปนู่นไปนู่น
มาแล้ว แหสองสวด อ่ะลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ อุ้ยดึงดึงดึง กระโหอุ้ย อาโทปาโทปาโทปาโทเซียนกาบน้ำกระจาย อู้กระโหใหญ่เว้ยท่านมาเอ้ยตัวใหญ่เห็นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเป็นยังไง โอ้โหตัวใหญ่มาละมากเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับดำปึ๊ดเลยอู้ดูหัวเอาไม่ได้เอาไม่ได้เลย มีซ้อนแหมีซ้อนแหอีกนะครับ โอ้โห เฮ้ย
ตัวใหญ่นี่
อย่าบอกว่าไปเลยนะ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยยังอยู่อยู่เหนือนิดเดียวอู้ยกระโหครับตัวนี้ดูครับดูดูหัว ดูหัว ขึ้นเรือไม่ได้ต้องดูโอ้ยตรงนี้เซียนเนิร์ดกำลังไปช่วยครับเซียนเนิร์ดกำลังไปช่วย อินซีอินซีบอกแตะมือยังไงแตะมือยังไงครับ มา แตะมือแล้ว ขึ้นมาแล้วเซียนเนิร์ดกำลัง ขึ้นมาแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับดูครับ อุ้มขึ้นมาแล้ว น่าจะเหนื่อยแล้วครับโดนแหหนักด้วยนะครับ แห สามผืนครับผืนละหกกิโล หกสามสิบแปดครับน่าจะเอาเหนื่อยแล้วปลาน่าจะเหนื่อยแล้วน่าจะเอาได้ครับดูแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ หนักก็ปลาหนักแหด้วยนะครับแหสามผืนสี่ผืน อ่า สี่หกยี่สิบสี่ยี่สิบกิโลครับถ่วงปลาลงไปครับน่าจะน่าจะเอาอยู่แล้วครับพี่น้องงัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อู้หูเอ้ยอ่าเอ้ย เป็นยังไงเซียนกาบยกมือ อันยังไงเป็นไงเซียนกาบของเรา ประมาณกี่กิโลครับมาดูกันมาลุ้นกันนะครับผม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับพี่น้องเพิ่งเคยเจอครับกระโหขนาดนี้ป้าโถ โอ้โห ใหญ่จริงครับใหญ่จริง โอ้โห ป้าโถ อุ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เขาเข้ามาเนี่ยเขายังบอกแค่หกสิบถ้าร้อยโลจริงถือหน้ากู กูซื้อเองก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า โอ้โหน่าจะมีหกสิบน่าจะมีหกสิบนะครับ ยกกลางด้วยนะครับดึงกลางด้วยนะครับ ป๊าดกระโหนะครับผมดูครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยพี่น้อง ป๊าดโตโอ้ยขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไป ดูครับกี่กิโลกี่โลครับ ตีกลับแล้วครับตีกลับแล้วตาช่างตีกลับ น่าจะหกสิบ หกสิบสี่หกสิบสาม หกสิบสามกิโลครับไปครับ ฮึบ ฮึบ ยังไงครับ ไปเลยครับโอ้โห เจ้าของ ตัวนี้ก็เป็นของเซียนกาบนะครับผมกระโห้ไทยไซส์ หกสิบห้ากิโล พอเห็นเห็นเห็นสายกระไดแล้วเซียนเนิร์ดก็จะเอาแหซ้ำน่าจะเอาแหซ้ำนั่นนะ
ขายขายนะยี่สิบบาท ตัวนี้ขายกันยี่สิบบาท
ลุ้นครับมาลุ้นครับเจอแล้วครับเจอสายแล้วครับเจอสายกระไดแล้วไปทางไหนสายกระไดเซียนเนิร์ดกำลังจัดซ้อนแหครับน่าจะเป็นบึกครับสามสองซ้อนไป เอา ไปแล้วครับ สองผืนลงแล้วสามผืนครับ เอา เป็นยังไงครับ แต่ที่แน่ๆผืนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้เอาขึ้นไป <laughs> ไม่รู้อะไร นะผืนนี้ต้องเปลี่ยนผืนแล้ว เอาอะไรอ่ะ อุ้ยพี่น้องขึ้นมาแล้ว เป็นยังไง อุ้ยไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์ใหญ่โอ้ โอ้ยเห็น กระโห้ครับกระโห้ไทยอีก ดูครับผมว่าจะเป็นกระโห้อีกแล้วดูใกล้ๆครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูครับ โอ้โหกระโห้ใหญ่อีกแล้ว โอ้โหใหญ่อีกแล้ว อุ้ยบัง โอ้ ดูครับ นาทีครับนาทีเอากระโห้ขึ้นเรือครับ นาทีนี้เป็นยังไงครับ ดูครับดูใกล้ๆครับนาทีเอากระโห้ขึ้นเรือครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับ พยายาม ไม่ให้ปลาอ่าช้ำนะครับเพราะว่า จะเอาไปปล่อยนะครับผม นะครับผมเอา ดูครับ ดูครับ ไปแล้วครับ ดูใกล้ๆครับ โอ้โหกระโห้ตัวนี้ โอ้โห โอ้ยน่าจะมีห้าสิบครับน่าจะมีห้าสิบครับผม โอ้ยห้าสิบน่าจะมีครับ เอาอีกแล้วครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอดห้าสิบน่าจะมีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ยห้าสิบน่าจะมีครับ เอาครับผม ดูครับผม อุ้ย อุ้ย อ้าวโถ สุดยอดสุดยอด โอ้โห นี่ อ้าวโถโอ้โหโปรโมเตอร์อินซีจัดให้ครับวันนี้นะครับผม
อันนี้บ่บ่
เอา ครั้งแรกครับผมของ บ่าวอาทิตย์ที่ได้ที่ได้ดูครับทีมงานไทยอีสานครับที่ได้เจอปลากระโห้ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ครับเอาเอา เอาถอยกันหนึ่งสองไป ไป เอ้ยขึ้นมาแล้ว โอ้โห ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อุ้ย อุ้ยครับพี่น้องขึ้นมาแล้ว
สั่งบ่สั่งสั่งบ่สั่งแต่สั่งอยู่ไส
สุดยอดอีหลี
โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่
เอา มาดูมาดูกันป้าดพี่น้อง
ดูครับดูครับ
สุดยอดจริงๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเนี่ย โอ้โหกิโลตีกลับ ตีกลับไปเท่าไหร่
ตีกลับเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เฮ้ยเป็นร้อยแล้วว่ะ
ร้อยร้อยมันตีกลับสองรอบ
ตีกลับแล้วนี่
มันตีกลับสองรอบครับ
ตีกลับสองรอบนะ
โอ้ย มันตีกลับแล้วบอกก็ถือแล้วครับอีพออีเม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฮะ
ลงใส่
เท่าไหร่นะ
ลงใส่ครับผม
ฮะ
ตีกลับสองรอบ
ลงใส่
เอามาเท่าไหร่เนี่ย ป้า โถ เอา พี่น้อง
เฮ้ย